5 แผนการตลาดตัวชี้ขาดรายได้คุณ แผนการจ่ายค่าตอบแทน ซึ่งในวงการมักจะเรียกกันว่า แผนการตลาดหรือแผนธุรกิจ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญในการทำธุรกิจเครือข่าย เพราะเป็นสิ่งที่จะบอกได้ว่า คุณจะมีรายได้มากน้อยแค่ไหน ที่มาของรายได้จะมาได้อย่างไร มีการคำนวณแบบใดบ้าง ซึ่งสมาคมการขายตรงไทยได้สรุปรูปแบบของแผนการตลาดที่บริษัทขายตรงในประเทศไทย ใช้สำหรับจ่ายผลตอบแทนกันอยู่ 5 รูปแบบหลักๆ ดังนี้ 1. ผลตอบแทนแบบขั้นบันไดหรือ stair step คือการจ่ายผลตอบแทนตามผลงานของยอดจำหน่าย ยิ่งจำหน่ายได้มากก็ยิ่งได้ผลตอบแทนมาก ส่วนใหญ่จะมีการกำหนดเปอร์เซ็นต์เป็นขั้นๆ และการจ่ายผลตอบแทนจะแปรผันไปตามยอดจำหน่ายของนักธุรกิจขายตรง 2. ผลตอบแทนแบบเครือข่ายหรือ Unilevel เป็นการให้ผลตอบแทนจากยอดจำหน่ายผ่านโครงสร้างของจำนวนชั้นในเครือข่าย เพื่อส่งเสริมให้มีการขยายตัวและสร้างทีมงานของนักธุรกิจให้มากขึ้น 3. ผลตอบแทนแบบไบนารี มีการบังคับโครงสร้างขององค์กรธุรกิจให้แบ่งเป็นสองข้าง คือข้างซ้ายและข้างขวา และจะมีการกำหนดคุณสมบัติและผลประโยชน์ที่เกิดจากยอดจำหน่ายข้างซ้ายและข้างขวา 4. ผลตอบแทนแบบแมทริกซ์มีการกำหนดลักษณะโครงสร้างทั้งในแนวกว้าง และมีการจำกัดการคำนวณผลตอบแทนในแนวลึก โดยทั่วไปแล้วจะมีการกำหนดรูปแบบของการสร้างองค์กรอย่างชัดเจน 5. ผลตอบแทนแบบกองทุนหรือพูลใช้รูปแบบกองทุนในการจัดสรรปันส่วนผลประโยชน์ให้แก่นักธุรกิจขายตรง โดยทั่วไปแล้วมักจะมีการกำหนดว่าต้องจ่ายเงินกองทุนกี่เปอร์เซ็นต์จากยอดจำหน่ายของบริษัท ซึ่งจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป เช่น กองทุนรถยนต์ 1% กองทุนการศึกษา 1% กองทุนบ้าน 1% เป็นต้น นี่คือ 5 รูปแบบหลักๆของแผนการตลาดที่มีการจ่ายผลตอบแทนให้กับนักธุรกิจเครือข่ายในบ้านเรา ซึ่งบางบริษัทก็ยึดรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง หรือในบางบริษัทอาจมีการนำเอาหลายรูปแบบมาผสมผสานกันก็มีให้เห็นครับ ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ